สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ อั่น น้องถ่ายมาให้เนาะ เป็นภาพกำลังข้าวเขียวงามเลยเนาะ แต่จะเป็นคลิปสั้นสั้นเนาะ แต่ว่ามันก็แบบภาพงาม ทุ่งนากำลังเขียวเลย อันนี้เป็นหม้องเขาเจ้าดำแล้วทีหลังเนาะ มันก็จะบ่ทันได้ขึ้นเป็นออกรวงเนาะ แต่ว่าข้าวนาข้อยน่ะจะขึ้นออกรวงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอยู่แถวบริเวณเรือน เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะว่าบรรยากาศบ้านเราตอนนี้ คิดฮอดบ้านเลยได้เบิ่งแนวนี้เนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งเลยเด้อ อันนี้เนาะก็จะเป็นข้าวที่เราอันนี้เป็นออกรวงแล้วเนาะ ข้าวเขาเจ้ากำลังงามเลย หม้องนี้ก็จะเป็นข้าวเขาเจ้าเนาะ น้องถ่ายเนาะ เพราะว่าเพิ่นย่างขึ้นแต่เรือนเอื้อย อันนี้ก็เป็นบริเวณข้าวงามแรงออกรวงหมดแล้ว โอ้ บรรยากาศก็ดีแรงช่วงนี้ นั่นก็จะเป็นหนองบัวเนาะ อยู่ทางเรือน เป็นนาของเขาเจ้า แต่บรรยากาศตอนนี้ก็จะมีแต่ทุ่งนาเนาะ เพราะว่าเรือนชานข้อยก็อยู่ทุ่งนาเนาะ อยู่ อยู่ห่างจากหมู่เลยก็ว่าได้เนาะ เบิ่งมีแต่ข้าวงาม อันนี้ก็จะเป็นข้าวนาข้อยเนาะที่ออกรวงข้างข้าง มีแต่สวยสวยงามงามพี่น้อง